กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว SAKDAWAVE ทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel นะครับวันนี้นะ SAKDAWAVE มาในเกมของ CookieRun Witch's Castle นั่นเองนะครับผมไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะครับก็เป็นเกมใหม่จากทางของอ่า ในของเครือของ CookieRun เนาะเป็นเกมแนว puzzle นั่นเองนะครับผมโดยปกติเนี่ยทุกคนก็จะ คุ้นสองภาคเนาะสำหรับ CookieRun นะครับก็จะเป็นในส่วนของ CookieRun นะที่เป็นภาค Oven Bake หรือภาควิ่งนั่นเองครับกับ CookieRun Kingdom นะตอนนี้ครับ CookieRun ได้เปิดภาคใหม่มานะครับผมเป็น CookieRun อ่า Witch Castle เป็นแนว puzzle ครับให้อารมณ์คล้ายๆ Candy Crush นั่นเองเนาะแล้วก็มีความสามารถของคุกกี้ในการผ่านด่านด้วยความสามารถของ puzzle ต่างๆนะครับผมแถมยังมีระบบในส่วนของตกแต่งห้องแล้วก็คุกกี้ที่สามารถเลือกห้องเป็นเจ้าของได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนี่เลยในส่วนของคุกกี้แวมไพร์นะห้องคุกกี้แวมไพร์เออนี่ครับมีระบบในส่วนของตกแต่งห้องด้วยเนาะเพิ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความจำให้มือถือด้วยเนาะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม เกมเนี่ยภาพออกมาทำมาได้สวยมากเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ gameplay นะครับผม นี่เลยภายใน gameplay นะผมบอกเลยว่า gameplay เกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวอยู่พอสมควรนะมีระบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ระบบฟังก์ชันต่างๆนะความสามารถของ item แล้วก็อ่า สิ่งกีดขวางนะครับผมสิ่งกีดขวางต่างๆเนาะนี่เลยครับ ก็นี่มีส่วนของระเบิดครับแล้วก็มีในส่วนของจรวดที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายบล็อกสิ่งกีดขวางเนาะแล้วก็ในการผ่านด่านเนี่ยจะต้องเคลียร์นี่เลยครับสิ่งกีดขวางเนาะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรบล็อกนะครับที่ตามกำหนดเนี่ยอยู่ทางด้านของ ซ้ายจอนะครับผมมุมซ้ายของจอนะเนี่ยที่มันเหลือสี่กับเจ็ดนะครับผม พยายามเคลียร์ให้หมดนะครับผมอ่าอย่างอันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยน่าจะเคลียร์หมดไหมวะ เคลียร์หมดไหม เอ่อ อืมรู้สึกว่าจะต้องใช้ item นะ นั่นแหละมันต้องใช้ item นะไม่งั้นเราจะไม่ผ่านนะมันเหลืออีกบล็อกหนึ่งกับ เราสามารถกดได้อีกหนึ่งครั้งเนาะ นี่ครับความสามารถของบล็อกเอ่อต่างๆเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับผม อันนี้น่าจะผ่านไหมผ่านไหมอ่าโอเคครับผ่านครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับด่านนี้เนาะแต่ละด่านนี้มีความยากง่ายแตกต่างกันครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆด้วยนะว่าอ่าแต่ละตาเนี่ยบล็อกเนี่ยที่จะลงเนี่ยสีมันจะ match กันไหมด้วยนะครับผมโชคดีนะครับที่เกมนี้เนี่ยไม่มีระบบในส่วนของระบบจับเวลาแล้วถ้ามีระบบจับเวลาผมบอกเลยว่าเกมจะเป็นอะไรที่ยาพารานะครับต้องเข้าเนาะอืม แล้วก็มีในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะรับ item ในการผ่านด่านด้วยเนาะนี่ครับอย่างอันนี้ด่านนี้ให้เคลียร์เป็นอ่า pretzel นะครับแปดชิ้นแล้วก็วอฟเฟิลสิบสามชิ้นแล้วก็ตะเกียงสิบห้าชิ้นเนาะ อ่าก็ บอกเลยว่ายาพาราต้องเข้านะแล้วก็ ไอ พวกอะไรไอสิ่งกีดขวางเออไอสิ่งกีดขวางเนี่ย การจะทำลายเนี่ยความสามารถในวิธีการทำลายมันก็จะแตกต่างกันนะครับผม เนี่ยอย่างด่านนี้นี่ผมว่า อืมเป็นจรวดสองอัน แล้วก็พวกไอเทมต่างๆนะครับสามารถนำมา combo ได้นะเมื่อแบบว่าอย่างจรวดเนี่ยผสมกับระเบิดนะครับก็จะได้การทำลายล้างที่สูงขึ้นเนาะ อย่างอันนี้ผมเหลือกดสิบสามครั้งนะสิบสองครั้งนะครับ pretzel เหลือตั้งหกอันเนี่ย วอฟเฟิลนี่ผมว่าผมเคลียร์บทได้นะแต่ว่าไอตัวข้างบนเนี่ยมุมบนซ้ายเนี่ยไอ pretzel เนี่ยผม ผมจะกดยังไงดีวะเพื่อนๆอืมเหลือสิบครั้งนะ อ่า โอ้โห pretzel ไม่ออกด้วยประเด็นคือข้างล่างก็เคลียร์ไม่ได้ด้วยครับ match สีมันไม่ตรงกันเนาะสำหรับการเคลียร์ครับอืมระเบิดไปก่อนครับ แย่แล้วนี่ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะ อ่าเหลือสี่ครั้งครับสวยครับ pretzel แตกครับเพราะว่าได้จรวดนะในมาเคลียร์ในส่วนของเลนนะ อ่า เนี่ยเพื่อนมันเพื่อนมันกดดันเนี่ยมันไม่มีสีที่ best match กันได้อะทุกคน โอเค เออเออลืมลืมไปเลยเมื่อกี้จรวดมันสามารถ combo กันได้นะเออลืมไปเลยครับและทุกครั้งนะครับที่เคลียร์ด่านเนาะก็จะได้ในส่วนของนี่เลยครับเจ้าดาวนะดาวตัวนี้ครับมันสามารถนำไปเพื่อปลดล็อกห้องต่างๆได้นะครับผมยิ่งสะสมมากยิ่งปลดล็อกห้องได้มากเนาะการสะสมดาวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะผ่านด่านในแต่ละด่านนะครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆในเกมให้เคลียร์นะอย่างนี้ครับใช้จรวดสองร้อยครั้งแล้วก็ จะได้รับรางวัลนะครับผม ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดลึกของเกมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะเป็นแค่แนะนำเบื้องต้นกับการเล่นอะไรประมาณนั้นครับอันนี้อย่างนี้ผมได้ที่หนึ่งนะตอนนี้ผมยังได้ที่หนึ่งนะเนี่ยไอคอนเทนต์ทางด้านซ้ายเมื่อกี้ครับผมมันจะ เล่นนะครับเป็นจัดอันดับต่างๆในโหมดต่างๆนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเกมก็ค่อนข้างที่จะออกมาทำสนุกนะครับผม สำหรับ เพื่อนๆที่ชีวิตนี้นะเครียดไม่พอก็มาลองเล่นได้นะครับผมเนี่ยอย่างเนี้ยก็มันจะมีตารางคุกกี้นะครับตารางเก้าช่องของคุกกี้อันนี้เป็นอะไรที่เคลียร์โคตรยากมากๆเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะบล็อกทางในการไหลของไอตัว puzzle นะครับแล้วก็ ต้องเคลียร์ในส่วนของช่องบล็อกภายในต้องทำลายคุกไอตัวคุกกี้ภายในบล็อกเนี่ยให้หมดนะไม่งั้นบล็อกมันจะไม่เปิดนะครับผม อันนี้ผมสะสมในส่วนของไอเทมทำลายครับแล้วก็ระเบิดทีเดียวครับผมโอเคครับ ได้ในส่วนของเจลลี่หมีมาครับโอเคเราจะใช้เจลลี่หมีสองอัน match กันครับ โอเคสามอันครับอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เจลลี่หมีรวมกันนะครับถ้าเจลลี่หมีไอ match ผสมสีกันเนี่ยข้อดีของมันคือมันสามารถเคลียร์เลนนะครับเคลียร์สิ่งกีดขวางได้ค่อนข้างที่จะดีนะมันจะล้างกระดานนะครับผมแต่ว่าข้อเสียคือมันจะไม่สามารถล้างนี่เลยครับไอฟองสบู่เนี่ย ต้องพยายามไอฟองสบู่เนี่ยมันต้องกดเองนะครับผม ผมเนี่ยต้องเดี๋ยวต้องเล่นไปสักพักนะครับมันจะมีสิ่งกีดขวางเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ มา โอเคครับด่านนี้ครับจะให้ในส่วนของเคลียร์ตะเกียงแล้วก็เก็บในส่วนของเยลลี่ฟักทองนะไอตัวเจลลี่ยี่สิบเจ็ดชิ้นนะไอตัวนี้จะได้จากในส่วนของฟักทองนะครับผมก็คือฟักทองเมื่อโดน อ่าเขาเรียกว่าอะไรเมื่อ puzzle นะครับทำการเคลียร์ puzzle ก็จะได้รับตัวฟักทองนะแต่ว่าต้องใกล้ๆชิดเจ้าตัวฟักทองเลยนะมันถึงจะ ถือว่าเป็นการเก็บเจลลี่นะครับผมอ่าอย่างเนี้ย อ่ามีระเบิดใช่ไหม แล้วก็มันใกล้ฟักทองครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะตอนนี้เป็นสิบเก้าครับอ่าอันนี้มีตัวเคลียร์ได้นะก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับผม ด่านนี้ผมถือว่าไม่ค่อยยากนะเพราะว่าจำนวนรอบในการกดเนี่ยให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม และแถมว่ามันไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรขนาดนั้นเนาะ จะมีก็ต่อว่าไอตัวตะเกียงอะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาครับอันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยผมว่าผมเคลียร์ได้นะครับโอเคอันนี้เคลียร์ตะเกียงทางซ้ายไปแล้วเหลือตะเกียงทางขวาอ่ะตะเกียงทางขวาสังเกตครับ มัน match กันหมดครับเป็นไงครับเรียบร้อยครับผมเหลือการกดตั้งยี่สิบห้าครั้งครับทุกครั้งที่เหลือการกดนะครับก็จะนำไปเป็นในส่วนของโบนัสของเกมได้นะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของเหรียญเงินเนี่ยไม่ใช่เหรียญเงิน ทรัพยากรในเกมเป็นทองเนาะเพิ่มมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่เคลียร์ได้นะครับก็จะได้ในส่วนของโบนัสเนาะอันนี้เหลือสองร้อยสิบแต้มนะครับผมก็จะได้ในส่วนของโบนัสเนาะเมื่อกี้ข้างบนเนาะ โอ้อันนี้ ค่อนข้างยากครับไอตัววอฟเฟิลนะครับมันจะเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรสีตาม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  ตามบล็อกครับอันนี้ต้องใช้สีเขียวเพื่อเคลียร์บล็อกเท่านั้นนะครับผมอันเมื่อกี้ผมกดพลาดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมว่าผมไม่น่าผ่านนะแมตช์นี้ มันค่อนข้างที่จะยากเลยครับ อ่าโหแถมสีเขียวสีเขียวก็แทบจะไม่มีเลยว่ะ ต้องใช้ rocket อืมต้องใช้ rocket อย่างเดียวอะทุกคนในการเคลียร์ เอ่อ ยังไงดีโหสีเขียวไม่มีเลยว่ะแถมว่าไอ้ตารางหมากรุกเก้าช่องนี่ คุกกี้เก้าช่องนี่ค่อนข้างลำบากเลยว่ะ โอเคครับ อืมไม่มี match เลยว่ะโห โอ้โหแย่แล้วทุกคนอันนี้ไม่น่าผ่านว่ะทุกคน ดูทรงคงไม่น่าผ่านครับ อ่ะทางด้านซ้ายมีให้กดอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวผมขอสะสมระเบิดแป๊บนึงนะเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ก่อนครับโอเคครับ โฟอยู่นะโฟอยู่นะโอ้แต่ว่าไม่น่าทันว่ะเพื่อนๆตารางช่องกดเหลือกดน้อยมากเลยอะ แล้วประเด็นคือทางขวาแบบเหลือเก้าช่องใช่ไหม โอ้ไม่น่าไม่น่าผ่านแบบทุกคนอันนี้ค่อนข้างที่จะยากครับเหลือห้าครั้งครับ โอเคเหลือห้าครั้งครับ ผ่านไหมโอ้ไม่ผ่านวะทุกคนเหลือสี่ครั้งแต่ว่าตัวทางด้านขวาเนี่ยไม่มีตัวแบชเลยนะสำหรับการทำลายคุกกี้นะ โอ้ แบบนี้ครับบอกเลยว่า จี จี ครับผมโอ้โหแพ้ไปนะสำหรับเกมนี้นะครับผม มา หนทางยังไม่สิ้นเราต้องดิ้นกันต่อไปครับ มา ทุกครั้งนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่การเคลียร์มันจะมีโบนัสครั้งแรกนะสำหรับด่านนะครับไอเจ้าตัวไอเทมระเบิดไอเทมจรวดนะแล้วก็เมื่อเคลียร์ไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมทำให้เพิ่มความยากในการเล่นมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคครับ โอเค โหค่อนข้างยากเลยว่ะทุกคนอันนี้ มันไม่มีสีเขียวที่จะ match เพื่อจะทำลายในส่วนของ อ่าวอฟเฟิลรสสีเขียวนะร <laughs> สชาเขียวนะ โหโคตรยากเลยว่ะ ต้องใช้ rocket อย่างเดียวอ่ะทุกคน เออโหแต่ rocket โอ้ ค่อนข้างยากว่ะทุกคนตานี้ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะทุกคน เอ่อ ไม่น่าผ่านว่ะทุกคนตานี้โอกาสมันกดเหลือสิบห้าครั้งอะแล้วแบบประเด็นบล็อก บล็อกมันไม่ได้เป็นใจให้กับเราขนาดนั้นนะทุกคนตานี้ ดูทรงก็น่าจะ จี จี ครับเกมนี้ ไม่น่ารอดว่ะ เครียดเครียดเครียด ถ้าชีวิตเพื่อนๆนะครับเครียดยังไม่พอมาลองเล่นเกมนี้ได้นะครับผม รับรองว่าเครียดยิ่งกว่าเดิมอีกเนาะ โอเคหกครั้งไม่น่ารอดครับ ระเบิดได้หมดเลยดีกว่า และก็บึ้ม เออเหลือสามรอบทุกคนบล็อกโอ้โหเคลียร์ pretzel ก็เคลียร์ไม่ได้เคลียร์คุกกี้ก็เคลียร์ไม่ได้แบบนี้บอกเลยครับว่า จี จี เนาะเดี๋ยว เออมาดูกันว่าผมจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการผ่านด่านนะครับผมไปกันเลย โอ้โหจนปัจจุบันมันก็ยังไม่ผ่านทุกคนโอ้โหบอกเลยเกมดีนะครับถ้าชีวิตยังไม่เครียดพอมาลองเล่นได้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวตานี้เอ่อ ค่อนข้างที่จะโอเคไหมโอเคโอเคตอนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ฮะ เหลือสามสิบสามบล็อกครับตอนนี้ สีเขียวครับตอนนี้เราทำลายคุกกี้ข้างก่อนครับเราต้องรีบทำลายคุกกี้ข้างอันนี้เดี๋ยวผม save สีเขียวไว้นะครับ ยิงไปครับอ่าสีเขียวตรงนี้สวยครับแล้วก็มาสีเขียวตรงนี้ไปบล็อกหนึ่งทำลายครับสำหรับตารางหมากรุกคุกกี้ อ่าได้ระเบิดครับ ได้สีฟ้ามาแบบนี้อ่าผมขอทำลายในส่วนของวอฟเฟิลกันตรงนี้ โอเคสวยครับเหมือนเกมนี้ทรงจะมาดีครับทรงจะมาดีโอเคได้ระเบิดครับเดี๋ยวเคลียร์เขียวตรงนี้ก่อนครับสวยครับได้หมีครับแล้วบอกเลยว่ารวมร่างระเบิด สวยโอ้โหแล้วออกมาอย่างนี้ ได้ระเบิดมาแบบนี้โอ้โหได้จรวดมาแบบนี้อีก เอ่อขอเคลียร์โอเคเปลี่ยนเป็นระเบิดสวย อืมเราจะต้องมาในส่วนเปลี่ยนเป็นระเบิดตรงนี้แล้วก็มาเป็นระเบิดตรงนี้ อืมระเบิดไปสวยครับ ได้เป็นจรวดตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ตรงแบบนี้ก่อนครับสวย pretzel ไปแล้วหนึ่งอันแล้วก็ pretzel หมดครับโอเคเหลือโอกาสกดหนึ่งรอบครับพระคุ้มครองจริงๆครับผมช็อตนี้ สวยงามพระรามสองครับผมโอเคเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยจากเคลียร์นั่งเคลียร์เป็นครึ่งชั่วโมงนะ มาครับผม ด่านต่อไปโอ้โห ถ้าชีวิตยังไม่เครียดพอลองมาเล่นเกมนี้ได้นะครับผม ไปครับ ไปกดต่อ สวยงามพระรามสองครับ นี่ครับผม โอเคสีเขียวตรงนี้ครับด่านนี้ดูแล้วไม่น่ายากจะไม่น่ายากเท่าไหร่นะผมว่าเดี๋ยวระเบิดไปก่อนครับปึ้ม เคลียร์ไปครึ่งแมปได้นะครับเหลือยี่สิบสองชิ้นครับสำหรับอ่าวาฟเฟิลสีนะ ตรงนี้สีเหลืองตรงนี้สีแดงโอเคเขียว สวยได้หมีครับ เปลี่ยนเป็นจรวดตรงนี้ แล้วก็เคลียร์สีแดงไปตรงนี้ สีเขียว สีเขียวโอเค หมด หมด เอ่อสิบสองครั้งครับสิบเอ็ดครั้งครับเปลี่ยนเป็นระเบิดสองอันครับ ได้จรวดครับแล้วก็รวมร่างระเบิดไปครับ สวยครับแล้วก็สีแดงแรงฤทธิ์ โอเคได้ระเบิดครับแบบนี้เหลือหกรอบครับ ได้ไหมได้ไหมหมดไหมเหลือสีแดงสีฟ้าครับอือไม่มีสีแดงแล้วเหลือสี่ครั้งและสีแดงมันไม่มีว่ะทุกคน แต่ถ้าเราเอาสีเขียวเปลี่ยนเป็นจรวดใช่ปะ เราก็เคลียร์สีฟ้าตรงล่าง แล้วก็หวังว่านั่นแหละ นั่นแหละมันอยู่ในการคำนวณบอกแล้วมันอยู่ในการคำนวณ โอเคครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับด่านนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในด่านถัดไปกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเค อะไรนะครับเจลลี่หมีครัชนะครับมีรางวัลจนถึงอันดับที่สองของกลุ่มนะเมื่อกี้เราได้อันดับที่หนึ่งของกลุ่มไปแล้วนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลย อะไรเนี่ยเลือกเป็นเจลลี่กบครับไหนดูซิการเคลียร์แต่เจลลี่สีเดียวกันที่อยู่รอบบริเวณนะครับ กบทั้งสี่ทิศเนาะ โอเคเดี๋ยวขอคิดก่อนตรงนี้มีสีแดงนะ ไอความสามารถมันทำงานยังไงวะเจ้าตัวเจลลี่กบอ๋อ โอเค ก็คือมีบริเวณสีรอบๆไอตัวกรอบกบนะครับมันก็จะเคลียร์ให้นะโอเคแบบนี้นี่เองครับ อันนี้เป็นไม่ไม่ค่อนไม่ไม่ค่อยยากนะสำหรับไอตัวบล็อกกบนั่นเองนะครับ อ่าโอเคเคลียร์ตรงนี้ตรงนี้ครับ อืมสามสิบแปดครั้ง อ่าใช้วัตถุระเบิดพวกระเบิดทำลายได้นั่นเองนะครับแบบนี้ผมน่าจะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะเหลือสามนะถ้าใช้ระเบิดก็จบนะครับผมบึ้มสีเขียวอ่ะสีเขียวมีตรงนี้จบครับผมเหลือสามสิบสี่ครั้งครับอืมไม่ยากไม่ยาก แรกๆมันก็เงี้ยแหละเออเป็นการทดลองเจลลี่ใหม่นะหลังๆเดี๋ยวบอกเลยว่าชิบหายวายวอดมากนะครับผม โอเคเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเคได้สามสิบห้าแต้มนะสะสมมาครับผมไปต่อด่านถัดไปอีกสักนิดครับผม โอเคด่านนี้ ด่านนี้กบค่อนข้างเยอะผมว่าไม่น่าใช่ปัญหานะเพราะว่าเขาให้ในส่วนของเอ่อเจ้าตัวการกดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การแต้มในการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเคสีแดงตรงนี้ครับ สีตรงนี้สีเหลืองครับตรงนี้ครับได้เคลียร์ได้สองบล็อกครับสีเขียวครับสีโอเคสีฟ้าหล่นมาเรียบร้อยครับ นี่เคลียร์ตรงนี้ต่อครับสีเขียวตรงนี้ครับ สีแดงตรงนี้ครับและน่าจะใช้ item กันสักหน่อยครับโอ้ยสีเหลืองตรงนี้ครับ สีฟ้าหมดนะสีฟ้าหมดนะเดี๋ยวเราเคลียร์เขียวตรงนี้ก่อนเคลียร์เขียวโอ้โอ้กดผิดกดผิด เอ่อเกมนี้นะต้องช่างสังเกตอยู่พอสมควรครับอันนี้สีเหลืองครับแล้วก็เดี๋ยวสีแดงตกลงมาเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับสีเหลืองไม่อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็บอกเลยว่าจบเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือโอกาสเคลียร์ตั้งสิบสองครั้งนั่นเองนะครับด่านนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะผมว่าหลังๆน่าจะเริ่มยากมากขึ้นนะครับผม โอเค สวยงามได้สิบเจ็ดแต้มครับผมจากสองร้อยสิบแต้มนะ มาต่อกันอีกสักนิดครับผม โอเคเป็นเจลลี่กบกับวัฟเฟิลนะครับด่านนี้บอกเลยว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับ ปึ้มไปกบแตกไปหนึ่งตัวครับสีเขียวครับสีฟ้าครับ สีเขียวตรงนี้ครับระเบิดครับสีเหลืองตรงระเบิดครับมีตรงจุดหนึ่งครับอันนี้สีสีแดงครับเขียนด้านล่างก่อนนะ สีฟ้าอย่างพึ่งครับ สวยครับได้หมีครับผมบอกเลยว่าสีฟ้าอย่าพึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวขอสะสมสีเขียวแป๊บนึงนะ ขอแป๊บครับสีฟ้ามีตรงนี้ได้ระเบิดมา เอ่อมองก่อนมองก่อน โอเค สีเขียวยังรอสีเขียวโอเคสีเขียวตรงนี้ ระเบิดอ้ำหมีระเบิดและ บุ้ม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 โอเคเหลือสีเหลืองด้านบนครับทุกคนขอเกีโอ้จบแล้วแบบนี้บอกเลยว่าจบแล้วอุ้ยเพิ่งเห็นว่ามีวัฟเฟิลแหมเกือบไปก็ก็งงว่าทำไมไม่จบ โอเคสวยงามครับปิ้ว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 โอ้โบนัสเกือบเต็มหลอด แม่นิดเดียวนิดเดียว นะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับด่านนี้นะครับผม โอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม CookieRun Witch's Castle นั่นเองนะครับปราสาทของแม่มดเนาะ ก็มีคุกกี้หลากหลายนะบางตัวก็หน้าตานะครับอาจจะไม่เหมือนในภาค Oven Break หรือภาคลายที่เพื่อนๆเคยเล่นหรือว่าภาค Kingdom มานะครับผมก็แต่ละภาคก็จะมีตัวเด่นต่างๆกันไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวเกมนะที่ผมให้ดูเบื้องต้นนั่นเองนะครับก็โอเคก็สนุกพอสมควรเลยนะสำหรับ CookieRun ภาคนี้นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆที่จะเข้ามาโหลดเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ <laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นั่นเองนะครับสามารถมาโหลดได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับนี่เลยหน้าตาสวยงามนะครับผม ประมาณนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอยากไปถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับผมฝากติดตามไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยครับช่วยกันแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ